เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันจันทร์ที่ 2 มกราคมครับสำหรับเมื่อคืนครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับให้ไปทั้งหมด 5 คู่ครับเสียไป 1 คู่ครับโอ้โหคู่แรกครับอองเช่เจอกับลอริยงคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอลอริยงครับสุดท้ายแล้วครับลอริยงบุกมาชนะได้2-1ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่แรกครับ คู่ที่2ครับโมนาโกเจอกับแบร์ครับคู่นี้ให้ต่อโมนาโกที่ราคา1ลูกครับ สุดท้ายแล้วครับโมนาโกครับจบ 1-0 ครับเจ้าไปครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่3ครับโอลิมปิกลียงเจอกับเกอร์มองฟุตคู่นี้ให้ต่อโอลิมปิกลียงที่ราคา1ลูกครับ เหลือจะเชื่อครับลียงแพ้ในบ้านไปครับ0-1ครับเสียไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่4ครับสเปอร์เจอกับแอสตันวิลล่าคู่นี้ทีเด็ดเลยครับให้รองแอสตันวิลล่าที่ราคา1ลูกครับแอสตันวิลล่าครับ บุกมาชนะได้2-0ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์เจอกับเชลซีครับคู่นี้ให้รองนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับจบ 1-1 ครับกินไปเต็มๆครับสำหรับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสำหรับวันนี้ครับเหมือนเดิมครับเน้นๆครับจัดไปเลยครับทั้งหมด5คู่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้พบกับมิดเดิลสโบครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่นี้เตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านครับ อันดับ 16 ของตารางคะแนนครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 32 คะแนนครับสำหรับมิดเดิลสโบครับทีมเยือนวันนี้ครับอันดับ 6 ของตารางคะแนนครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 36 คะแนนครับ เราไปดูผลงานนัดที่ผ่านมาของเบอร์มิงแฮมครับนัดที่ผ่านมาของพวกเขาครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเฮาซิตี้ไป1-0ครับสำหรับฝั่งทีมเยือนครับมิดเดิลสโบครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกชนะแบล็กเบิร์นโลเวอร์ได้2-1ครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นมิดเดิลสโบที่ชนะไปได้1-0ครับในการเล่นที่บ้านของพวกเขาครับมิดเดิลสโบครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นราคาเสมอมิดเดิลสโบครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับ เบอร์มิงแฮมครับโอ้โหฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับช่วงหลังครับ ผลงานค่อนข้างจะกระท่อนกระแท่นนับต่างจากมิดเดิลสโบครับที่เปิดฤดูกาลมาได้ไม่ดีครับแต่หลังจากที่พวกเขาได้ไมเคิลคาริกครับมาคุมทัพครับโอ้โหมาเป็นกุนซือให้พวกเขาผลงานดีผิดหูผิดตาขึ้นเลยครับพวกเขาครับตอนนี้ครับโอ้โหเล่นไปเล่นมาครับจากต้นฤดูกาลครับอยู่ท้ายตารางครับตอนนี้ครับพวกเขามีลุ้นเลื่อนชั้นครับขึ้นไปเตะ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับอย่างน้อยๆติด1ใน6ครับเพื่อไปเพย์ออฟครับหาผู้ชนะครับไปเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าครับวันนี้ครับโอ้โหมาเจอกับเบอร์มิงแฮมที่ ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับช่วงหลังผมมองครับคู่นี้ครับมิดเดิลสโบร์พวกเขาดูดีกว่าเยอะครับช่วงหลังฟอร์มก็ดีกว่าด้วยกับราคาเสมอครับ ผมมองครับงานง่ายๆของมิดเดิลสโบร์ครับช่วงนี้พวกเขาฟอร์มกำลังดีกำลังแรงครับเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับคู่นี้ผมให้ไปเลยครับมิดเดิลสโบร์ครับฟอร์มแรงกว่าครับไปเลยครับคู่แรกมิดเดิลสโบร์ที่ราคาเสมอครับเราไปต่อกันคู่ที่ 2 ของวันนี้แล้วครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับเรดดิ้งครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเช่นเคยครับเตะกันเวลา 4 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ เวสต์บอมบิชเจ้าบ้านครับอันดับ 11 ของตารางคะแนนครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 35 คะแนนครับสำหรับฝั่งทีมเยือนครับเลดดิ้งครับ 25 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 36 คะแนนครับ เวสต์บอมบิชอัลเบียนครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้าน ชนะเปสตันนอร์ทเอ็นไป2-0ครับสำหรับ เลดดิ้งครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปเสมอกับนอริชซิตี้1-1ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นเวสต์บอมบิชอัลเบียนที่ชนะไปได้2-0ครับในการเล่นเป็นทีมเยือนครับสำหรับคู่นี้ครับ ราคาเปิดมาเป็นเวสต์บอมบิชเจ้าบ้านครับต่อครึ่งควบลูกครับบอกเลยครับคู่นี้มาเจอกันวันนี้ครับสถานการณ์ครับค่อนข้างจะสูสีกันครับแต่ถ้าวัดกันฟอร์มช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นเวสต์บอมบิชอัลเบียนครับพวกเขาครับทำได้ดีกว่าครับเลดดิ้งครับอาจจะชนะบ้างแพ้บ้างเสมอบ้างครับฟอร์มไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับเวสต์บอมครับพวกเขาจากต้นฤดูกาลนะพวกเขาอยู่ท้ายตารางครับ ทำไปทำมาครับโอ้โหตอนนี้ครับโอ้โหกระเตื้องขึ้นเยอะแล้วครับชนะบ่อยเหลือเกินครับช่วงหลังครับผมมองครับวันนี้ครับ คู่นี้มาเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าบอลครับวัดกันในแดนกลางครับใครเสียครับใครเสียประตูก่อนครับมีสิทธิ์เป็นผู้แพ้ครับแต่คู่นี้ผมยังเชื่อใจเจ้าบ้านครับน่าจะเฉือนได้ครับน่าจะใช้ความได้เปรียบที่เล่นในบ้านของตัวเองครับเบียดชนะเลดดิ้งไปได้ครับในท้ายที่สุดครับคู่นี้ผมเชื่อครับเจ้าบ้านครับ ยังดีกว่าครับฟอร์มช่วงหลังดีกว่าผมขอวิเคราะห์ตามฟอร์มครับช่วงนี้เวสต์บอมพวกเขาดีกว่าจริงๆครับสถิติช่วงหลังคู่นี้ที่เจอกันครับ4นัดหลังสุดครับหรือ2ฤดูกาลที่ผ่านมาครับเจอกันเมื่อไหร่ครับเวสต์บอมบิชอัลเบียน โอ้โหต้องบอกชนะเลดดิ้งได้ตลอดครับคู่นี้ครับทุกอย่างมันชี้ไปที่เวสต์บอมครับตัวผมเองก็ชอบที่เวสต์บอมครับสำหรับคู่นี้ให้ไปเลยครับที่เวสต์บอมบิชอัลเบียนต่อที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่ 3 ของวันนี้นะครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลิวพบกับแรงครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับ ลิวครับเจ้าบ้านวันนี้อันดับ 6 ของตารางคะแนนครับ16 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 29 คะแนนครับสำหรับแรงครับอันดับ 10 ของตารางคะแนนครับ16 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 20 คะแนนครับสำหรับนัดที่ผ่านมาของลิวครับพวกเขาบุกไปชนะเกอร์มองฟุตได้2-0ครับสำหรับแรงครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะแลนไปได้3-1ครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นแรงครับที่ เปิดบ้านชนะลิวไป2-1ครับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นลิวต่อครึ่งควบลูกครับต้องบอกว่าคู่นี้ฟอร์มช่วงหลังครับโอ้โหดีด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ลิวครับต้องบอกว่าพวกเขาครับ ดูดีกว่าครับผลงานช่วงหลังดูดีกว่าครับวันนี้ครับพวกเขาลิวครับอยากทำอันดับในตารางคะแนนเพื่อไปลุ้นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าครับเจอกับแรงวันนี้ต้องบอกว่า โอ้โหจะแรงสมชื่อหรือเปล่าครับสำหรับแรงวันนี้ครับผมมองแล้วครับคู่นี้ครับลิวครับช่วงหลังพวกเขาดีกว่าครับพวกเขา ชนะบ่อยเหลือเกินครับช่วงหลังโอ้10 นัดหลังสุดพวกเขาแพ้แค่นัดเดียวครับสำหรับลิวผมมองครับวันนี้ครับลิวถ้าพวกเขาไม่ติดประมาทไม่ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ผมมองแล้วครับลิวน่าจะคว้า3คะแนนได้สบายๆที่บ้านของตัวเองครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับลิวดูดีกว่าถึงแม้ว่าแรงครับช่วงหลังจะฟอร์มดีแต่ผมมองแล้วครับลิวแรงกว่าครับสำหรับคู่นี้ครับ ยังไงก็เสร็จเจ้าบ้านครับสำหรับคู่ที่ 3 ให้ไปเลยครับต่อริวที่ราคาครึ่งควบลูกครับเราไปต่อกันคู่ที่ 4 ครับของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเบรนท์ฟอร์ดครับพบกับลิเวอร์พูลครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับสำหรับ คู่นี้ครับเตะกันเวลา เที่ยงคืนครึ่งครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเจ้าบ้านครับอันดับ 10 ของตารางคะแนนครับ17 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 23 คะแนนสำหรับลิเวอร์พูลทีมเยือนครับอันดับ 6 ของตารางคะแนน 16 นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 28 คะแนนครับสำหรับผลงานนัดที่ผ่านมาของเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาบุกไปชนะเวสต์แฮมได้2-0สำหรับลิเวอร์พูลนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป2-1คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นลิเวอร์พูลที่ชนะได้3-0ครับคู่นี้ครับลิเวอร์พูลเปิดมาราคาต่อ1ลูกครับค่อนข้างจะแพงครับสำหรับลิเวอร์พูลมาต่อวันนี้ครับแต่ต้องเป็นแบบนั้นครับลิเวอร์พูลช่วงหลังพวกเขาก็ต้องบอกว่ากลับมา อยู่ในฟอร์มที่ดีของพวกเขาครับในลีกครับพวกเขาชนะรวดมาแล้วครับ4นัดรวดครับสำหรับ เบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนครับต้องบอกว่าดีเหมือนกันครับ2นัดหลังที่กลับมาจากฟุตบอลโลกครับพวกเขาครับบุก ไปชนะเวสต์แฮมได้ครับนัดล่าสุดนัดก่อนก็เปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ได้ครับ2-2ครับต้องบอกว่าวันนี้เป็นงานยากที่ลิเวอร์พูลจะบุกมาเคี้ยวเบรนท์ฟอร์ดคาบ้านได้ง่ายๆครับ บอกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยครับถ้าจะเก็บ3คะแนนได้จากเบรนท์ฟอร์ดครับแต่ลิเวอร์พูลครับอย่าลืมครับพวกเขาครับช่วงนี้ครับฟุตบอลลีกครับโอ้โหกำลังติดลมบนครับกำลังทำผลงานได้ดีครับพวกเขาอยากติด1ใน4เพื่อไปเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าให้ได้ครับเป้าหมายของพวกเขาวันนี้ครับจำเป็นครับต้องเก็บ3คะแนนให้ได้จะยังไงก็ช่างครับต้องให้ได้ครับสำหรับวันนี้ครับลิเวอร์พูลครับ อาจจะใช้ตัวผู้เล่นตัวใหม่ของพวกเขาครับโคดี้กัปโปครับที่ได้มาจาก PSV Eindhoven ครับลง มาเปลี่ยนเกมหรือลงมาเป็นตัวสำรองครับโอ้โหน่าลุ้นเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับ เป้าหมายของลิเวอร์พูลพวกเขาครับต้องทำให้ได้สถานเดียวครับ3คะแนนผมยังเชื่อว่าพวกเขาครับ น่าจะเฉือนได้ครับสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลครับน่าจะใช้ความเก๋าครับความคม แนวรุกที่ดีกว่าของพวกเขาครับบุกมาเก็บ3คะแนนได้สำหรับคู่นี้ผมลักไปที่ลิเวอร์พูลครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลที่ราคา1ลูกครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับคู่ที่5ของวันนี้ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างมงโปลิเยครับพบกับมักเซยครับสำหรับคู่นี้ครับฟุตบอล ลีกเอิงฝรั่งเศสครับเตะกันเวลา 1:00 ตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับมงโปลิเยเจ้าบ้านครับอันดับ12ของตารางคะแนนครับ16นัดที่ผ่านมาพวกเขามี17คะแนนครับสำหรับโอลิมปิกมักเซยครับทีมเยือนวันนี้อันดับ3ของตารางคะแนนครับ16นัดที่ผ่านมาพวกเขามี33คะแนนครับ ผลงานนัดล่าสุดของมงโปลิเยพวกเขาบุกไปชนะลอริยงได้2-0ครับสำหรับมักเซยนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านถล่มตูลูสไป6-1ครับ คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดครับเป็นมักเซยที่ชนะมงโปลิเยได้2-0คู่นี้ราคาเปิดมาเป็นมักเซยทีมเยือนต่อครึ่งลูกครับต้องบอกว่าคู่นี้ครับทั้ง2ทีมครับนัดล่าสุดครับโอ้โหชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับมงโปลิเยเจ้าบ้านเองก็ฟอร์มดีครับมักเซยเองพวกเขาก็ดีเหมือนกันครับคู่นี้มาเจอกันต้องบอกราคาครึ่งลูกเป็นราคาอะไรที่วัดใจมากครับสำหรับคู่นี้ผมยังมองว่ามักเซยทีมเยือนครับยังดูดีกว่าครับพวกเขาครับ อยากเก็บ 3 คะแนนให้ได้เพื่อลุ้นไปเตะฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าให้ได้สำหรับวันนี้ครับมาเยือนทีม อย่างมงปริเยครับพวกเขาต้องเก็บให้ได้ครับอาจจะยากหน่อยครับอาจจะเหนื่อยหน่อยครับแต่ผมเชื่อแล้วครับคู่นี้ครับท้ายที่สุดครับมงปริเยไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของหมักเซยได้ผมมองแล้วคู่นี้ครับหมักเซยเกมลูกของพวกเขาดูดีกว่าครับนัดที่ผ่านมาก็ถล่มคู่แข่งไปถึง6ลูกครับสำหรับหมักเซยผมดูแล้วครับคู่นี้ หมักเซยครับทีมเยือนครับพวกเขาเกมลุกดูดีกว่าครับสำหรับคู่นี้คู่สุดท้ายผมให้ไปเลยครับที่หมักเซยต่อที่ราคาครึ่งลูกครับสำหรับทีเด็ดวันนี้เอาไปเลยครับเน้นๆทั้งหมด5คู่ครับคู่แรกครับเบอร์มิงแฮมซิตี้เจอกับมิดเดิลสโปคู่นี้ให้ต่อมิดเดิลสโปที่ราคาเสมอคู่ที่2เวสต์บอมบิดอัลเบียนครับเจอกับเรดดิ้งคู่นี้ให้ต่อเวสต์บอมบิดอัลเบียนที่ราคาครึ่งควบลูกคู่ที่3ครับลิวเจอกับแรงครับคู่นี้ให้ต่อลิวที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่4ครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลคู่นี้ให้ต่อลิเวอร์พูลที่ราคา1ลูกครับ คู่สุดท้ายครับคู่ที่5ครับมงปริเยเจอกับหมักเซยคู่นี้ให้ต่อหมักเซยทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกครับโอเคครับครบแล้วครับ10ทีเด็ดวันนี้ครับเน้นๆเอาไปเลยครับ5ตัวครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับอย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ครับค่ำคืนนี้ดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกและกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับ Sport Timeline